ร้านฝ้ายเบเกอรี่ นึกถึงขนม อาหารว่าง ข้าวกล่อง ต้องฝ้ายเบเกอรี่ ร้านขนมปังและอาหารหลากหลายชนิด เพียงเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ สู่เส้นทางถนนอินทวโรรส ตรงไปบริเวณประตูสวนดอก จะเห็นร้านฝ้ายเบเกอรี่ตั้งอยู่ทางซ้ายมือ เมนูอาหารเพื่อสุขภาพคือ เห็ดหูหนูผัดเต้าหู้อ่อน ซึ่งส่วนประกอบหลักที่ใช้ได้แก่ เต้าหู้ เห็ดหูหนู ขึ้นฉ่าย และหัวหอมใหญ่ สำหรับคุณค่าทางโภชนาการที่จะได้รับจากเห็ดและเต้าหู้คือ ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ทำให้หัวใจแข็งแรง ไม่เกิดอาการหลอดเลือดตีบตัน และช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดให้เกิดการคลายตัวทางร้านขอแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพหนึ่งเมนูคือ เห็ดอบวุ้นเส้น เส้นนุ่มลิ้น รสชาติอร่อย สนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง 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 แปด สอง แปด หรือที่อยู่ด้านล่าง